สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับร้าน ยู เอส Group เซียงกงนะคะ คลิปนี้นะคะออยจะพาทุกท่านนะคะ มาชมอะไหล่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เรามีอะไหล่อะไรใหม่ ๆ เข้ามาบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมีชุดแหนบนะคะ เราก็จะมีตั้งแต่ สี่ ล้อถึง สิบ ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังลำเลียงเพื่อจะจัดเป็นหมวดหมู่นะคะ เพราะว่าของเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะจัดเรียงให้เป็นหมวดหมู่เป็นล็อกเป็นล็อกนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาแวะชมกันได้ค่ะที่ ยู เอส หนองแคนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ นอกจากแหนบแล้วนะคะ เราก็ยังมีชุดหม้อลมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อลมรถเล็กรถใหญ่นะคะ เราก็มีไว้บริการลูกค้านะคะ เป็นของเก่าแท้จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร้านของเรานำเข้ามาเองเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีชุดจานเบรกนะคะ ชุดจานเบรกแผงเบรกนะคะ คานหน้าเพลาท้ายนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาชมกันค่ะ ที่ร้าน ยู เอส หนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ ท้ายคลิปนะคะออยก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ร้าน ยู เอส Group สร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ออยต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ